ถ้าเราทำถ่านให้เป็นเพชร เพชรไม่มีวันกลับไปเป็นถ่านค่ะ แต่การจะทำถ่านให้เป็นเพชรมันยาก เราไม่สามารถทำให้ถ่านทุกก้อนเป็นเพชร แต่สิ่งที่เราทำกันทุกวันนี้คือ เราทำถ่าน 1 กิโลกรัมให้เป็นเพชรสัก 1 มิลลิกรัม มันก็คือสิ่งที่ดีแล้ว
ความพร้อมก็อาจจะ ประสานต้องขอบคุณน้องจูลี่นะที่ได้ประสานท่านจันจีราให้เมื่อปีที่แล้วก็ส่งไป
9 เดือนจากเราเนี่ยเขาก็เอ่ยปากกับทางเราเองว่าเขายินดีที่จะให้น้องๆที่มีความตั้งใจเนี่ยไปเรียนกับเขาฟรีๆ โดยที่เขาเห็นโอกาสแล้วว่าตัวเองได้รับโอกาสเขาก็อยากจะให้โอกาสกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาว่ามีเจตนาที่จะทำตั้งแต่แรกแล้วโดยที่เราไม่ได้ไปติดต่อมาก่อน
สวัสดีค่ะ ศิรินาถเยี่ยมยุทธวิชัยนะคะ ประกอบธุรกิจแปรรูปไม้ยางพาราค่ะ แล้วก็เป็นคณะ
ก่อเกียรติพิทักษ์นะคะ จากบริษัทน้ำแข็งหลอดพิงค์ปัตตานีนะคะ
คงไม่ต้องแนะนำเพราะว่าตอนนี้เลิกกินเขาให้เลิก เดือนนี้เป็นเดือนเกิดครบรอบ 76 ปี
สวัสดีครับผมวีรศักดิ์นะครับเจริญพิทักษ์พรบริษัท Smart Energy for Life ครับ ทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับก็ บุกเบิกมาร่วมงานนะแล้วก็ยินดีนะครับที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับครับขอบคุณครับ
ก็เป็นคณะกรรมการสงเคราะห์ของจังหวัดนราธิวาสก็ร่วม10 ปีแล้วเหมือนกันก็อยู่คณะกรรมการ
ส่วนของดิฉันนะคะมองว่าจริงๆแล้วค่ะโอกาสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ จริงๆแล้วสิ่งที่ผ่านมามันก็คือในอดีตนะคะเราต้องมาดูปัจจุบันและอนาคต การให้โอกาสทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า
เด็กและชน นะ ควรปฏิบัติในรูปแบบใด พี่พันธ์เชิญนะ
เจ้าของประกอบการซึ่ง เคยรับน้องเข้าทำงานบ้างแล้วท่านอยากจะช่วยเติมแล้วก็ช่วยแชร์ให้กับทางศูนย์ฝึก จะได้
ที่ศูนย์ฝึกมี สถานประกอบการไหนพร้อม จัดไป สถานประกอบการ ไหนที่ต้องการให้เราฝึกเด็ก ก็ เดี๋ยวบอกกันมา แล้วเราดูว่าเราสามารถทุนทางสังคมอ่ะทุนทางสังคมที่จะเอาเด็กไปเหมือนท่านศิรินาถเนี่ยเด็กทำเกี่ยวกับไม้ยางพาราใช่ไหมในพื้นที่บ้านเรามันมีแค่นี้มันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมอื่นท่านศิรินาถเอาไป แล้วก็ต้องไปเฟ้นหาเด็กว่าเด็กคนนี้เด็กคนไหนที่สนใจเรื่องนี้ไปแล้วไปทำต่อหางมานู่นนี่ได้ไหมพัฒนาต่อยอดได้ไหมก็จะมีแนวความคิดอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเราเตรียมการเด็กอ่ะเมื่อสมมุติเราเซตแล้วนะครับว่าท่านจะเอา อาชีพที่สองมานะครับ เราต้องอบรมเด็กในเรื่องของ soft skill soft skill นั่นก็คือว่าทักษะเด็กที่ในศตวรรษที่ 21
อย่างเช่นเหมือนครั้งที่แล้วที่บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนจะได้ยินว่าเด็กเลือกเองบอกจะไปร้านอาหาร แต่บุคลิกภาพเด็กหน้าตาเด็กท่าทางเด็กมันไม่ได้กับร้านอาหารนึกออกไหมคะ
ที่ทำมาก็นึกจะทำก็มานึกไม่ทำ ก็ไม่มาก็อยู่เรื่องแบบนั้น ซึ่งผมมองว่าเด็กไม่คิดที่จะทำงาน
แต่กระบวนการการหนึ่งก็คือว่า หนึ่งระบบพี่เลี้ยงที่สถานประกอบการสองผู้ประกอบการตรงนี้ครับเป็นตัวส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยกันเนาะต้องช่วยกับทางราชการทางสถานพินิจน้องนักสังคมที่ลงตามนี่แหละ มันตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็สอบถามกันไปนู่นนี่นั่นเป็นอะไรยังไง อันนี้ก็คือภาคใต้บ้านเรา เพราะคำว่าทุนทางสังคมผมว่าตรงนี้แหละที่มันเป็นตัวสำคัญตอนนี้ครับเด็กนราธิวาสมีอยู่ประมาณ25หรือ26คนเยอะที่สุด ยะลามีประมาณ9นะครับปัตตานีนี้13นะสตูลเนี่ย20กว่าพอเราจะเอาเด็กที่ไปอยู่ที่นราธิวาสหรือมาทำที่ปัตตานีหรือมาทำที่ยะลา เราต้องอาศัยบ้านเช่าให้เขาแล้วกับรายได้ที่ได้วันหนึ่ง150หรือ200เนาะเพราะเป็นเด็กฝึกงานอย่างเงี้ยมันไม่เพียงพอไอ้นี่ก็คือปัญหา
อันหนึ่งที่เขา
คนอยากจะให้ทุกคนเป็นพลเมืองที่ดีหลังจากออกไป แต่มันยากค่ะ ออยสอนเด็กอยู่ ออยต้องเข้าถึงเด็กเข้าถึงจิตใจ เด็กยิ่งกลุ่มใหญ่ยิ่งเข้าถึงยาก เด็กกลุ่มน้อยทำยังไงเขาเชื่อใจเราทำไงให้เขาอยากจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอปัญหาให้เราฟังทำยังไงถึงจะสร้าง inspiration ให้เขาฉันจะต้องเป็นคนดีในอนาคตให้เป็นเพชรเพชรไม่มีวันกลับไปเป็นไม่มีวันกลับไปเป็นถ่าน เมื่อเพชรกลับไปสิ่งแวดล้อมเดิมเขาละค่ะจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ยให้เป็นเพชรทั้งหมดได้ด้วยซ้ำประเด็นคือทางสถานพินิจไม่ทราบว่ามีกิจกรรมจัด inspiration เด็กอย่างเช่น ให้ วิทยากรมาบรรยายว่าการมีวิถีชีวิตที่ดีในอนาคต การเป็นบุคคลที่ดีในอนาคต การปฏิบัติตัวที่ดีในอนาคต หรือเอาคนที่ออกจากสถานที่ไปแล้วมาเป็นตัวอย่างที่ดีเขาเห็นว่าถ้าเธอไปนะ เธอมีชีวิตที่ดีนะ มันจะดีต่อตัวเธอและคนที่บ้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเธอจะมี inspiration ว่าเฮ้ย มันจะแป๊บนึงอะทุกคนอยากเป็นคนดีค่ะออยเชื่อ ไม่มีใครอยากจะเป็นโจรตลอดชีวิตเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาทั้งหมดออยคิดว่ามันควรจะไปเติมเต็มที่เราเข้าถึงหัวใจเขาไหมแล้วดีปุ๊บมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องของแรงบันดาลใจ แล้วก็มีในเรื่องของกระบวนการติดตามที่มัน
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้
ชัดเจน
ย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จ